นิทานเรื่อง นายศรีผีพนัน นายศรีเคยเป็นคนที่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่รักและดูแลภรรยา ลูกชายและลูกสาวของเขาอย่างดี เขามีงานทำที่มั่นคง เป็นวิศวกรในบริษัทใหญ่ ได้รับเงินเดือนที่ดี มีบ้านหลังใหญ่ ที่เขาซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และรถคันใหม่ป้ายแดงที่เขาภูมิใจ ทุกวันหยุด นายศรีจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด พวกเขาหัวเราะและมีความสุขด้วยกัน ลูกๆของเขารักและเคารพเขา ภรรยาของเขาก็เป็นคนที่เข้าใจและคอยสนับสนุนเขาในทุกเรื่อง ชีวิตของนายศรีดูเหมือนจะไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง แต่แล้ววันหนึ่ง นายศรีถูกเพื่อนร่วมงานชวนไปเล่นการพนันในงานเลี้ยงเล็กๆของบริษัท เขาเริ่มต้นด้วยการเล่นไพ่พนันเล็กๆน้อยๆ แค่เพื่อความสนุกสนาน แต่ไม่นานเขาก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นกับความเสี่ยงและความหวังที่จะได้เงินก้อนใหญ่ นายศรีเริ่มเล่นการพนันบ่อยขึ้น จากเดิมที่เล่นแค่ในงานเลี้ยง เขาก็เริ่มไปเล่นที่บ่อนการพนันลับๆในเมือง เขาหลงใหลในความตื่นเต้นและความหวังที่จะรวยทางลัด เขาเริ่มใช้เงินมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเงินเดือนที่ได้มาเกือบทั้งหมดถูกใช้ไปกับการพนัน ภรรยาและลูกๆของนายศรีเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเขา เขากลับบ้านดึกขึ้น บางครั้งก็ไม่อยากกลับบ้านเลย เขาเริ่มหงุดหงิดและโมโหง่าย เวลาที่ครอบครัวถามถึงเงินที่หายไป เขาก็โกหกและบอกว่าเป็นค่าทำงานพิเศษ แต่ความจริงก็เริ่มปรากฏชัด เมื่อนายศรีเริ่มกู้หนี้ยืมสินจากเพื่อนและญาติ เขาขอเงินจากพ่อแม่ของตัวเอง และแม้กระทั่งจากพ่อแม่ของภรรยา เขาสัญญาว่าจะคืนเงินให้ แต่ทุกครั้งที่ได้เงินมา เขาก็นำไปเล่นการพนันต่อ ภรรยาของนายศรีร้องไห้และขอร้องให้เขาหยุดเล่นการพนัน เธอบอกเขาว่าครอบครัวกำลังจะพังทลาย แต่เขาก็ไม่ฟัง เขาเชื่อว่าตัวเองจะชนะและได้เงินคืนมา ลูกๆของเขาก็เริ่มรู้สึกกลัวและสับสน พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อที่เคยอบอุ่นและน่ารักถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ นายศรีเริ่มเสียเงินจำนวนมาก เขาไม่สามารถจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านได้ ค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าเล่าเรียนของลูกเริ่มค้างชำระ ภรรยาของเขาต้องไปทำงานพิเศษเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว แต่เงินที่เธอหามาได้ก็ไม่เพียงพอ ในที่สุด นายศรีตัดสินใจขายรถคันโปรดของเขา เพื่อนำเงินมาเล่นพนันต่อ เขาคิดว่าคราวนี้เขาจะได้เงินคืน แต่ความหวังของเขาก็พังทลาย เงินที่ได้จากการขายรถหายไปกับวงล้อแห่งความหวัง เมื่อไม่มีอะไรเหลือให้ขายอีก นายศรีตัดสินใจขายบ้านหลังที่เขาอยู่กับครอบครัวมาเนิ่นนาน เขาโกหกภรรยาและลูกๆว่าตัวเขามีแผนการที่ดีกว่า แต่ความจริงคือเขาต้องการเงินไปเล่นพนันต่อ เมื่อภรรยาและลูกๆของนายศรีรู้ความจริง พวกเขาร้องไห้และขอร้องให้เขาหยุด แต่เขาก็ไม่ฟัง เขายังคงเชื่อว่าตัวเองจะชนะและได้ทุกอย่างคืนมา ในที่สุด ภรรยาของนายศรีตัดสินใจพาลูกๆออกจากบ้านไป อยู่กับพ่อแม่ของเธอ เธอไม่สามารถทนเห็นครอบครัวถูกทำลายต่อไปได้อีกแล้ว นายศรีเหลือตัวคนเดียว เขาเริ่มรู้สึกเสียใจและสำนึกผิด แต่ก็สายไปเสียแล้ว นายศรีเริ่มสูญเสียสติสัมปชัญญะ เขาพูดคนเดียว เดินเร่ร่อนไปตามถนน และบางครั้งก็ร้องไห้อย่างไม่มีสาเหตุ เขาไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป และถูกไล่ออกจากบริษัท ในที่สุดนายศรีก็กลายเป็นคนไร้บ้าน เขานอนหลับตามทางเท้าและขอทานจากคนแปลกหน้า บางครั้งเขาก็พูดถึงครอบครัวที่เขาสูญเสียไป และร้องไห้ด้วยความเสียใจ คนในหมู่บ้านเริ่มเล่าขานถึงนายศรีว่าเขาถูกผีการพนันเข้าสิง จนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เขากลายเป็นตำนานเตือนใจให้กับทุกคนว่า การพนันไม่ใช่ทางออกของปัญหา แต่เป็นทางนำไปสู่หายนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การพนันไม่เพียงทำลายชีวิตของบุคคลหนึ่ง แต่ยังทำลายครอบครัวและคนรอบข้างด้วย มันเป็นเรื่องเศร้าที่สะท้อนถึงความเลวร้ายของปัญหานี้ และเตือนใจให้เราห่างไกลจากมัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ